สวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วขุนตาล จุดสตาร์ทของเรา
ในที่สุด
เรามากันหมดกี่คนครับ6คน6คนรถพับ6คัน เรียงรายกันสวยงามครับก็ตอนนี้ถึงเป้าหมายแล้วในเวลา 11 นาฬิกาซึ่งพลาดเป้าไป6ชั่วโมง เวลานี้เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
หนาว
อากาศหนาวจะแย่อยู่แล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะมาถึงกันเวลา 6 โมงเช้านะครับแต่ว่าด้วยเนื่องจากรถไฟตกรางในขบวนก่อนหน้าเราในทางสายเหนือในสถานี บ้านใหม่ เราทำให้เราเนี่ยเลทนะครับแต่ว่ารถไฟตกรางก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรครับแต่ว่าใช้เวลาเคลียร์นานพอสมควร ตอนนี้ถึงตาลแล้วจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะ
นี้เราเดินไปถ่าย
เดินทางไปที่ สะพานขาวทาชมพูพอสำเภานะครับทาชมพู ซึ่งจากนี้ไปก็ประมาณ11กิโลถึงจะถึงนะครับแล้วจากสะพานขาวชมพูเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้เราเลทเราอาจจะต้องตัดกิจกรรมบางอย่างออกไป จากสะพานขาวชมพูก็คงไปวัดดอยติแล้วก็เข้าเมืองอาจจะไม่ได้แวะทานข้าวในตำแหน่งของ ขนมเส้น หม้อดิน อาจจะเป็นอาหารพื้นเมืองอย่างอื่นแทนแล้วค่อยเข้าไปที่บ้านที่พักของเราเพื่อจะเอากระเป๋าเราออกเก็บแล้วก็ไปเที่ยว ในเมืองในยามเย็นกันเย้ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้มันไม่ใช่เช้าแล้วครับมันเที่ยงแล้วครับ นี่เราอยู่ในถ้ำขุนตาล
Someone told me not to cry.
ยังไงวะ
พักก่อนพักก่อนไม่ต้องรีบ
เนี่ยอากาศอ้าวๆแบบเนี้ยเขาบอก
อุโมงค์ขุนตาลนะครับ ความยาวอยู่ที่ 1,352.10 เมตรครับตามที่เขียนไว้แล้วก็มีพญาครุฑอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้เราถูกสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2448 2448 ใช่ไหม เริ่มสร้างแล้วใช้เวลาสร้างประมาณ11 ปีครับ อันนี้ข้างๆก็จะมีศาลเจ้าพ่อขุนตาล ที่คอยปกปักรักษานะฮะ
แต่สมัยรัชกาลที่5แล้วค่ะ
สร้างสมัยรัชกาลที่5แล้วนะ
กรมหลวง
อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล578 เมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงจากดอยขุนตาลแล้ว ลงยาวๆลงไปอย่างจวดๆเร็วด่วนเลยครับตอนนี้ ทางดี
เดี๋ยวเบรกแม่ดังอะไรไม่รู้
มาแล้วจ้า เบรกแล้วมันดังอย่างเงี้ย
ดังยังไง
ดังหายใหญ่หายดัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เบาๆ ระวังรถระวังรถไปเรื่อยๆครับ อย่าเบรกยาวนะเดี๋ยวล้อพังนะ เอาแม่แซงไปดิ เลย เฮ้ เยี่ยม เดี๋ยวขอแซงซ้าย ไม่ชันแล้วดิ
แต่ก็ชันอยู่
มาขึ้นเนินเหรอ
เอาล้อเล็กมาขึ้นเนินเหมือนลิ
เอาพูดสิว่าคำเมื่อกี้เนี่ย
แหมอุตริ
<laughs> นำหน้าเลย
เอาล้อเล็กมาขึ้นเนินโอ้โห ยอด สุดละ ป่านั้นคือมันมี
เบรกก่อน ตอนนี้เราอยู่บ้านทาสองท่าแล้วครับ จังหวัดลำพูน อันนี้คุณแม่นะครับคุณแม่แตง
มีต้นลำไยเยอะเลยเห็นไหม
นี่ต้นลำไยรถเลย
เนี่ย
เก่งไหมครับสามารถลงมาจากดอยขุนตาลได้โดยไม่ต้องมีเบรก นี่ครับเป็นไง
เยอะไปเยอะไป
ฝักเบรกหายไปไหนไม่รู้ พอมาถึงดอยขุนตาลไม่รู้ฝักเบรกหายไปไหน
หายไปกับรถไฟหรือยังไง
สามารถลงเขาได้โดยไม่มีฝักเบรก <laughs> ฝักเบรกยางหายไปแล้วครับ ก็เลยเหลือแต่เบรกหน้าโชคดีเหลือเบรกหน้าเบรกได้อยู่
ต้องระมัดระวังมาแบบระมัดระวัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เร่งรีบไม่ได้มาปลอดภัยไว้ก่อน
เยี่ยมเดี๋ยวเราไปหา
ใช้เกียร์หนักๆไว้ก่อน ปรับเบรก
เบรกอยู่ในเมืองกันนะครับ
ที่ลำพูน
นี่เลย
เวลาจัดทริปมันไม่น่าไปที่แบบ
ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวอยู่ที่ทาชมพูคาเฟ่
อย่างเงี้ยมั่วๆอย่างเงี้ย
ระหว่างทางไป สะพานขาวทาชมพูครับ เอาแรง เป็นข้าวเที่ยงจริงๆก็เป็นข้าวเช้าแต่นี่เป็นข้าวเที่ยงมาหมดเกลี้ยงครับ เอ้เราถึงแล้ว สะพานขาว
เอ๊
สะพานขาวอะไรทาชมพ
ท่าชมพู
เยู
เทถึงแล
่ นี่เห็น้ไหมสีขาวๆ
ว
สุดยอด อันนี้เรียกว่าอันนี้มันมีประวัติความเป็นมายังไงนะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อบ้านทาชมพูค่ะเป็นชื่อหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านชาว
อ๋อชื่อหมู่บ้าน
หมู่บ้านทาชมพู
ชื่อหมู่บ้านชาวชมพูนะครับสะพานขาวนี้สร้างมาเป็น100 ปีแล้ว นะฮะ
สมัยสงครามโลก
สมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับโอ้โหเป็นความท้าทายทางด้านวิศวกรรมอย่างยิ่งเลย โอ้โหสวยงามมากนะครับ คุ้มค่ากับที่มาดูครับ
พี่ดูไว้ดิ สวยสวย
ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน คันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนา การกล้วยมาเป็นกีตาร์การกล้วยมาเป็นกีตาร์ เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปอยู่ในเมืองลำพูนแล้วนะครับ
โอ้เขาเปิดให้เราอย่างเดียว ใจเขาเนี่ย อันนี้เหรอ
ใช่
นี่เห็นมะละกอสุกหนึ่งลูกแล้วไหนนี่ไง
บ้านอบอุ่นสไตล์ครอบครัวนะครับ เหมาะกับการนอน 4-5 คน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แจ่มๆเลยครับ
ว่าอยู่ใกล้ๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงบ้านคุณครูเหน่งแล้วที่บ้านคำโฮม
Welcome home
นี่มีต้อนรับด้วยนี่ครูเหน่งครับคุณครูเกษียณแล้ว
จะเอา ถ้าแมลงวันนี้เนาะถ้าจะกินไป เอาปีกมันผูกมันก็ได้อ๋อปีกมันผูกสบาย
ค่ะ
เป็นโฮมสเตย์ชิลๆนะครับ
เลย เดี๋ยวบอก
กลางสวน
บอกเขาก่อนเหรอ
มันต้องพอบอกค่ะไปได้ใกล้ๆบ้าน 3-4 กิโลอย่างนี้จะบอก
นี่คุณครูเหน่งเตรียมนี่มาให้ด้วย น้ำลำไยชื่นใจเนี่ย
ใจ มากเลยหายเหนื่อยเลยค่ะ
นี่น้ำลำไยครับครูก็เตรียมมาให้ด้วยจากสวนคุณครูเอง
ต้มแบบสดๆนะคะจนเนื้อมัน
ทำยังไงครับคุณครูทำยังไงบ้างเนี่ย
เอาลำไยสดนะคะต้มให้จนมันละลายเลยอะค่ะ
โอ้ เรียวเป็นน้ำเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่ต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยไม่งั้นมันไม่มีรสชาติอันนี้แบบสด
คุณครูบอกคุณครูเตรียมไว้ตั้งแต่ 9 โมงแต่เรามาถึงประมาณ5
แต่ถ้าจะให้ดีล
โมงเย็น
องแกะใส่เข้าไปด้วยน่าจะอร่อย
<laughs> โทษใครไม่ได้
มันเหมือนน้ำตาล
แกะใส่ไปด้วย
ต้องเป็นเรื่องของ
สดเลยนะ
ถ้ากิน
อุบัติเหตุ
ยังไม่ทันใส่แก้วมันใส่ปากแล้ว
เราขอพักผ่อนกันนะครับตอนนี้เหนื่อยกันพอสมควรเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไป
เพราะมันชื่นใจมากเลยอ่ะ จะไม่ใช้
ตะลอนเที่ยวในเมือง
ลำไยนี่ต้องกินทุกวันวันละ 3-4 เม็ด
ลำพูนกันครับ
จากที่พักนะคะข้ามสะพานเลี้ยวขวา ก็จะไปอีกประมาณ80 50 ถึง 80เลี้ยวซ้ายลงไป มันเป็นสนามกีฬาออกกำลังกายอยู่ตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายลงไปก็เจอกู่ช้าง
ครับ
กู่ช้างก็อย่างที่ว่าเนาะเป็นช้างทรงของพระนางจามเทวี นะคะเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาออกมาที่เดิมตรงนี้แล้วตรงไปก็จะเจอสี่แยก
ครับ
สี่แยกก็จะเป็นวัดสันปะยางหลวงเป็นวัดที่สวย1 ใน 4วัดนี้โชคดีที่เจ้าอาวาสอะพระครูท่านทรนะเขาเรียกครูบาทรนะคะเป็นคนที่วัดสันปะยางหลวงนะคะแล้วก็โชคดีที่คนสมัยเก่าจะให้พระท่านไว้ทั้งหมด นะคะ เสร็จแล้วพอเจอวัดออกมาเสร็จเลยไปหน่อยก็จะเป็นตลาดเช้าถ้าใครจะเที่ยวตลาดเช้าก็อยู่ใกล้ๆข้างวัดนะคะ
เปิดถึงกี่โมงคะตลาดเช้า
ตลาดเช้าก็ตอนเช้าเขาแป๊บเดียวเขาจะถึง9 โมง 10 โมงนะคะเขาก็เลิก
เปิดตีอะไรฮะ
6 โมงเขาก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ
เราจะไม่ทันนะ
โอเคต่อ
แล้วก็ตรงไปเลย พอตรงไปก็ข้ามไปเรื่อยๆจน ไม่รู้เขาข้ามก็ข้ามจนไปถึงบายพาสบายพาสก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้ายก็จะเจอสี่แยกใหญ่ จะเป็นโรงพยาบาลถ้าเลี้ยวขวาก็ไป
โรงพยาบาลลำพูนเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นครัววันดีร้านอาหารนะถ้าเลี้ยวซ้าย คือเราจะวนเข้าในเมือง
ค่ะ
ก็จะเจอวัดจามเทวี เป็นที่ฝังกระดูกของพระนางจามเทวีเขาเรียกกู่กุด
อ๋อวัดกูกุด
กู่กุดนี่คือสูงแล้วก็กู่มันหักออกมามันกุดนะกู่กุด
ยอดกุด
เสร็จแล้วก็เลยมาอีกหน่อย อันนั้นจะอยู่ทางขวามือถ้าขับมามันก็จะเฉียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขวามือใช่ไหมฮะแล้วขับไปอีกก็จะซ้ายมือเป็นวัดพระรอด
อืม
พระมหาวัน
อ๋อวัดมหาวัน
แล้วก็ ข้ามไปมันมีแยกนิดติดกันมันเป็นกำแพงเป็นประตูเมืองนะข้ามไปนิดนึงเลี้ยวขวา ก็จะไปเจอ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี แล้ววนไปก็
ที่เราจะไปพรุ่งนี้
ฮะถ้าวนไปก็จะเจอ
อืม
วัดพระธาตุแล้วก็ตรงมาก็จะกลับบ้านเราทะลุมานี่เลยมันจะวน
หริภุญชัย
อืม
แต่วัดที่เก่าแก่จริงๆคือวัดกูละมักอันนี้ไกลหน่อย
ที่ไหนอะคะ
วัดกุลมักจะไปทางป่าซางเป็นวัดแรกของจังหวัดลำพูนที่เป็นของพระนางจามเทวี
อ๋อผ่านแน่เรา
เหรอวัดป่า
ค่ะ
อืม
ละมัก
วัดกูละมักค่ะและวัดกูละมักแต่วัดพระ
วัดกูละมัก
อืม
ยืนตรงนี้ก็
ยังไม่ได้เป็นวัดล้าง
อันนี้วัดพระยืนที่ปั่นมาใช่ไหมอันนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มาก
เออ
ค่ะพระยืน ค่ะ
หนึ่งพระปี1209
อันนี้วัดเก่าแก่
เก่ากว่าวัดกุ
ก็ทั้งหมดก็คือเขาเรียกว่าเวลาเข้ามาก็จะมีวัดกู
อืม
ละมักก่อนแล้วก็ถึงจะพระนางคือ เขาเรียกว่ามาพักตรงนั้นก่อนแล้วก็ค่อยๆมาดูว่าจะตั้งตรงไหน
แปลว่าอะไรคะกูละมัก
กูแปลว่ามันเป็นมอญเป็นของเป็นพวกมาจากลพบุรีพระนางจามเทวีมาจากลพบุรีอะค่ะชื่อก็จะเป็นของท่าน ก็จะมา อันนี้คือคร่าวๆที่ง่ายๆฉะนั้นถ้าแนะนำให้เที่ยวขอให้ไปเที่ยววัดพระธาตุกับ พระนางจามเทวีกลางคืนเพราะถ่ายรูปสวย ไปทำบุญกันค่ะ
วันนี้เรามากับ กลุ่มชมรมลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับ นี่ครับหัวหน้าทริปเราพี่เปียกโอ้โห ดูแลตั้งแต่ก่อนเรามาถึงอีกแนะนำเส้นทางอย่างดีเลย พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ยินดีครับ
<laughs> นี่เราออกมาตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ เพื่อจะไปวัดอะไรครับพี่
วัดบ้านดงหลวง
วัดบ้านดงหลวงเพื่อไปทำบุญ
ครับถวายเทียน
ถวายเทียนเข้าพรรษา
จำพรรษา
ซึ่งวันนี้วันดีครับ วันที่11 12 โอ้12
ครับ
เดือนกรกฎาคมเรามีทำบุญกัน นี่ครับคุณพ่อมาปั่น BBCC
อากาศดีมากอากาศดีมากวันนี้สุดยอดเลยหายใจเต็มปอดครับ
วันนี้ BBCC เรามา
ดู อยู่บ้านเราหายใจไม่ค่อยคล่องมาหายใจหน่อยเดี๋ยวฟอกปอดเสร็จก็กลับ
ครับ
ค่ะกำลังจะไปปั่นร่วมกับถวายเทียนพรรษาร่วมกับทีมชมรมจักรยานลานเจ้าแม่
วันนี้เรา
ของจังหวัดลำพูนค่ะ
มาเที่ยวลำพูนครับ
ไปด้วยค่ะ ไปถวายเทียนเข้าพรรษาด้วยค่ะ
โอ้
ไปเลยค่ะ
ครับ
ทำบุญด้วยกันค่ะ
วันนี้เรา BBCC ครับมา
แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะคะ
BBCC เรามา featuring กับลานเจ้าแม่ จามเทวีลำพูนนะครับ มาเอาบุญด้วยกันครับ
ฉันมีความรู้สึก ว่าพายุกำลังเข้ามา ฉันมีความรู้สึก ว่าเรากำลังจะเสียน้ำตา มันคงเป็นสัมผัส ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิม รักเป็นสิ่งจำกัด ขอผูกมัดคือความเพลิดเพลิน ทุกครั้งที่รุ่ง งาม ฝนมันก็โปรยร่วงมา ทำให้คำถามสลายไปในพริบตา เรื่องธรรมดา สัญญาที่ จบ เรื่องธรรมดา สงครามที่สงบ มีเพียงฝุ่นผง ของความทรงจำที่ยังเลือนลาง ไม่ต้องมาเถียงมาถาม ในฝันที่อ้างว้างไม่เคยจบเมื่อฉันมีความรู้สึก เมื่อฉันมีความรู้สึก
หน้าตั๋ว
ฉันมีความรู้สึก สับสนไม่เป็นภาษา ฉันมีความรู้สึก ที่หลุดพ้นจากการเวลา มันคงเป็นสัมผัส จากอภรณ์ในฝันของเธอ ไม่มีหรอกคำสัตย์ จุดที่ชัดยิ่งโฟกัสก็ยิ่งเบลอทุกครั้งที่รุ่ง
และจริงด้วย
งาม ฝนมันก โปรยร่วงมา ทำให้คำถามสลายไปในพริบตา เรื่องธรรมดา คำสัญญาที่ต้องจบ เรื่องธรรมดา คือสงครามที่สงบ มีเพียงฝุ่นผง ของความ ทรงจำที่ยังเลือนลาง ไม่ต้องมาเถียงมาถาม ในฝันที่อ้างว้างไม่เคยจบว่าฉันมีความรู้สึก ว่าฉันมีความรู้สึก มันคงเป็นแค่สัมผัส รักเป็นสิ่งจำกัด และฉันมีความรู้สึก